นะคะ ก็
แล้วกด
ร่วมมือร่วมใจกันนะคะทุกคน น้ำมนต์พาสามล้อใครไปพลิก
ฮะ
ไม่
น้ำมนต์พาสามล้อให้พลิก ไม่ได้พลิกแถลงข้างทาง
แถลงข้างทาง
เออ
แล้วตกรถเหรอ
ไม่ตก
แล้วได้แผลมาจากไหนอ่ะ
ฮะ
แล้วแผลที่ไหนแข้งมายังไง
ไม่รู้เขาขับมาไงอ่ะ
ยังไม่เคยเข้า
เขาบอกว่าสามล้อมันปีนเลยแม่
มันปิ้นขึ้นข้างทางไปดูในคลิปพี่อ้อมันปิ้นขึ้นข้างทาง
ถ่ายคลิปไว้อีก
ไม่ใช่พี่อ้อถ่ายคลิปไว้หนูไม่ได้ถ่าย
โอ้โหข่าวหลังจะไม่ให้น้ำมนต์ไปข้างๆแล้วค่ะเนี่ย
เออ
มันปิ้นได้จริงนะหนูก็เกือบปิ้นแล้ว
นั่นไงมันปีนได้จริง
มันปิ้น ก็มันปิ้นได้จริงไงก็เข้าใจไหมทางมันเป็นอย่างนี้ทางเป็นหลุมใช่ไหมพอมันขึ้นจากลงจากหลุมมันก็ขึ้น
เออ โอ้โห นี่เอาไปยังดูลุงมาดู
ฮะ
เอาไปไม่ได้ดูแลลูกๆเลย
ดู
สามล้อพลิกคว่ำอ่ะคิดดู
ไม่คว่ำบอกว่ามันปิ้นออก
เนาะ
มันปิ้นกับ
น้อง มัน
มันปิ้น
ปิ้นไปมันพลิกคว่ำ
มันปิ้นกับมันคว่ำนี่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่คว่ำก็คือคว่ำปิ้นก็
โทรศัพท์ภารกิจเยอะมาอีกแล้วนะคะ
ไปเข้าร้านด่วนหยอดน้ำกรดก่อน
ภารกิจยาก เดี๋ยวเสร็จแต่เมื่อเช้านี้แล้วไอนาบอก
ไหนลุงจิมอยู่ไหนเอาโทรศัพท์คืนเลย ทำให้แกสักคลิปนะป้าเนาะแกอุตส่าห์มาแล้ว
ไม่ต้อง
นะ ไม่ต้องเหรอ
ให้แกอ้าปากค้างเลย
ให้แกอาปากค้างฮะ
พี่นัทเอาของพี่นัทเลย
ของพี่นัทได้ ของพี่นัทจะไม่มีรายได้เยอะขนาดนั้น
พี่นาคิดดูอ่ะแกให้พี่นามาถ่ายตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายตรงโน้นแล้วถ่ายตรงนี้
นะ
แต่พี่นัทจะอยู่ตรงนี้
แล้วแกมีทุกมุมพี่นามีแค่ไหนมีแค่มุมเนี่ย
มีมุมเนี่ย
ก็แค่เนี้ย
เออให้แกไปเถอะแกแก่แล้ว
ไม่ได้ไม่กล้าจับกล้องเลยคิดดูอ่ะ
อ๋อมี
คิดดูไม่ได้ไม่กล้าจับกล้องเลยอ่ะ
เขากล้องอยู่กับพี่เน่ง
นี่ไงข้างๆอ่ะกล้องอ่ะ
พี่เด็กเอากล้องใหญ่มา
นะ
พี่เน่งเอากล้องใหญ่มาเห็นไหม
ไม่หรอกเราอยาก
ไม่ น้องเมย์เขาเปิดทางให้ช่องเล็ก
ให้ช่องเล็กไงวันนี้ให้ช่องเล็กได้มีโอกาสได้เกิด
แล้วตอนดึกไงไม่ได้มันลงทีหลังอยู่แล้วเขาไปตัดโน่นตัดนี่
หรอ จริงเหรอ จริงเหรอ
ตอนนี้ก็กำลัง
เหมือนแอชิดบอกไงแอชิดบอกว่า
ได้เวลาตอนนี้คือกำลังร่วมแรงร่วมใจนะคะทุกคน
อ่ะ ค่อยเปิดทางที่เจ้าไปเลยที่เจ้าไปกวนรถแล้วบอก
จริงๆแล้วนะแม่แมนนะเนาะแม่แมนแล้วก็แม่ผู้ใหญ่แต่ว่าแกไม่ว่าง
ค่อยจะลงที่หลังก็ ค่อยก็แซงที่เจ้าว่าซั่น
ก็เลยเหลือแค่นี้ ตายกระปอกกระเทียมนะคะ
ครับ ไม่ใช่เลย
เออค่อยน่ะเห็นคลิปแม่พ่อใหญ่ไปเอาตะไคร้ให้อยู่นะเต็มตะกร้า
แล้วแกไปใส่
บอก
แต่ก็ไม่เห็นเลยนะ
จัก
หรือว่าแกเอาตะไคร้ไปไหนอะ
ผมมีเบอร์โทรเลย
ก็โทรไปแล้วโทรไปหาแม่แมนอยู่ว่าแม่แมนเขาก็ทำ
น่าจะมานี่แหละแต่แกยังไม่
แม่ผู้ใหญ่ไหมถามแม่
ว่าง
ไม่รู้แกอาจจะ
ผู้ใหญ่
หรือเปล่า
เย็นๆก็ได้ไม่แน่ใจ
สงสัยทำกับข้าวให้ช่างก่อนบ่หรือยังไง
เออใช่วันนี้ช่างเข้ามาบ้าน
แม่แมนเป็นคนทำให้ช่างแกก็เลยมาไม่ได้
แม่แมนกับป้ายุทำ
แกก็เลยมาไม่ได้
ไม่แม่ผู้ใหญ่เขาจะมีรำตอนเย็นไงเขาทำธุระอะไรที่อยู่
นี่กระเทียม
โอ้ลำก็แป๊บเดียวเอง
ไม่เป็นไรก็ทำ
ของก็ซื้อมาหมดแล้วนี่
แค่นี้
โอ้นี่เราก็ ผู้ชำนาญการอยู่แล้วเห็นไหมชิบชิบชิบเลย
ชึบๆเลย
มีแต่มือฉมังอยู่แล้วนี่ก่อนนี่
ใช่
อยู่ที่คนชิมต่างหาก
นู่นไงคนชิมนั่งอยู่นะ
เพราะว่าตำน้ำพริกจริงๆก็ตำให้ละไม้คล้ายคลึงกันเป็นแต่ว่า
แจ่วบองมันมีแบบว่า รสชาติที่เขาชอบไหม มี
อืม
แบบว่าหวานเค็มอย่างเงี้ย
เออเนี่ยแบบ
ใช่
สเปคเขาไหม
มันมีอยู่อย่างเดียว
ก็บอกว่าน่าจะเผ็ดน้อย
มันต้องเผ็ดเยอะ
เราทำแบบสามแบบไงเพราะว่าถ้าเราทำไปเยอะแกก็จะเอาไปทำบุญด้วย เราก็ถือว่าได้บุญตรงนี้แล้วก็ทำ
อืม
น้ำพริกไปด้วย ต่อไปเราก็จะขายน้ำพริกแจ่วบอง สูตรคนกกอก
สูตรไทยภู
สูตรไทยภูเนาะของกกอกไม่เอาแล้วไทยภูดีกว่าแล้วกกอกก็เป็นเรื่องเป็นราวอีก
เอาแจ้บอกให้ลุงเนาะ
น้ำพริกไทยภูโอ้โหสุดยอดมากตั้งแล้วชื่อเรียบร้อย
ได้แล้วได้ชื่อแล้วและเย็นนี้โลโก้พร้อม
อันนี้คือสูตรน้ำพริกไทยภูนะคะทุกคน โลโก้เลยน้ำพริกไทยภู
โลโก้พร้อม เย็นนี้โลโก้พร้อมแต่น้ำพริกยังไม่ได้ครึ่งหนึ่ง
ทำไมเคยนะ
น้ำพริกยังไม่พร้อมค่ะตอนนี้
เย็น นี้น้ำมันมวยพร้อม
น้ำมันมวยพร้อมเดี๋ยวให้แอดมินปริ้นน้ำพริกไทยภูไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ถุงไว้ก่อนแล้วก็มัดให้ ดิบดีแล้วก็เอากระปุกมาใส่
น้าต่ายเนี่ยต้องแช่น้ำน้าต่ายไม่เจ็บ
เออเบนมาได้เลย
แต่ก็ได้อยู่มีดตัวนี้มันคมแม่ยูเฮิร์นป้าแตน
เพราะว่าคุณว่าต้นพักเซนผี ต้นพักเซนผีเอามาขยี้ขยี้แล้วก็ลุงโยด
เออมาเอายังมาเอาได้บ่ลูก อยู่หลังเฮือนป้า
เพราะว่าบางที
ไม่เป็นน่ารักได้นะ
บางคนที่กินปลาร้าสับเนี่ยบางคนเขาจะแบบว่าชอบใบมะกรูด
เอากุญแจนะแม่ ไปรถนะจอดอยู่ร้านกาแฟ
บางคนก็จะชอบตะไคร้บางคนก็เคี้ยวๆไปอยากเจอเม็ดข่าบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
มันจะหอมเครื่องปรุง
หลากหลาย จะหอมเครื่องปรุง
หอมเครื่องเทศของเรา
โหไม่ได้หั่นคล่องมากมีดคมหรือเปล่า
เออแม่แม่ขี้คาน
น้องพลอยออกได้น้อง
คม
ออกไป
พลอยไปบอกลุงเพชรเอา
ยังมาเลย
ที่ย่างไอ้ที่ตาก ปลามาหน่อยตากหมูอะ เอามาตาก
มันจะไม่ร่วงเลยพี่นะเราควบไปเลยดีไหม
มาเอากุญแจกับแม่กันเด้อหลังเฮือนเด้อ
ไม่ร่วง มันตากได้อันนั้นมันตะแกรงถีบ
มันใหญ่ไหม
โอเค
แล้วมัน
เออมี
ถ้าไม่ใหญ่ให้ถือ
ใหญ่
เบนซ์นะยางมา
มาเลย
หักไม่ใหญ่เบานิดเดียว
ให้น้องพลอยถือมาเลย
น้องพลอยไปเอากับลุงเพชรมาปะ
มันกระเทินมันกระเทิน
อะไร
เอาที่ตากหมูบอกลุงเพชร
มันกระเทินนะ
ที่ดักหมู
เอาที่ตากหมูมาอันหนึ่ง
อยู่หลังเฮือนป้าแตน
มานิดเดียว
ยางมาเลยลูกยางมาแล้วก็เอากุญแจกับแม่โอ้ลุงชอบรับนะเนี่ย
โอเค ไม่ขาก็ไม่พีมันขึ้นยกขึ้นก็หุบเลยวะเนี่ย
มันเป็นอี
ฮะมันอัตโนมัติวันนี้บอกฮะ
มันเป็นแบบ พร้อมเดินทางตลอด
จักบ่รู้คือกัน
ไม่เป็นไร
ซื้อใหม่โลดแม่พี
ยกขึ้นแล้วหุบรถบ่
เรายกสูงโพด
บ่ขามันลอยบ่อย่างนี้มันไม่ขายึดบ่
มันยกสูงโพดเลยดิมันหูขากล้องตัวกลางมันต้องเสียบกับตัวกลางอะ
มันขัดกันไหวเนาะ
โอเค
มันยกขึ้นสูง
โอเคนะคะทุกคน
ขานี่พอบ่ยัดตัวนั้นพอยกตัวหุ่นขายาวลากได้เป็นเมตรบ่เอาลง
บอก
เออ
มันต้องตากไม่ตาก
โอ้ประเทศไทยเอ้ย
โอเค
มันจะใช่เวลาเราคั่วมันจะช้า
ตอนนี้ลุงกำลังแซวนะคะ
น้ำมันจะออก
มีแม่เบ้นแม่พีนะคะแล้วก็
อันนี้เอาขึ้นเบิดทุกอย่างเลยสูงเบิดทุกอย่างเลย
แม่เบ้นแม่พีเสื้อขาวแม่อะไรวะน่ะ
ไม่มี
ไปอีกท่อนหนึ่งเนาะอีกท่อนหนึ่ง
ไม่มี แม่หมา
แม่หมา
แม่หมาถูกต้อง
โอ้แม่หมาน้อย
ไม่ต้องเป็นแม่ขุมทรัพย์สิ
แม่ขุมทรัพย์อ๋อ
แม่ขุมทรัพย์สิ
เขาบอกว่าไม่ต้องชื่อแล้วไอ้อะไรนะ
คมขำ
คมขำไม่ต้องชื่อให้ชื่อ คุมทรัพย์
ใช
น้อ่งขุมทรัพย์
ชื่อ
น้องคุมทรัพย์
เออ มาให้นมแม่น้องขุมทรัพย์ตั้งแต่เช้า เพราะว่าน้องขุมทรัพย์น่ะทำป้าแตนไม่ได้นอนเมื่อคืนนี้
มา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 
โอ้ หนูว่าหนูจะให้มันชื่อกระถิน
นี่ค่ะนั้นก็ร่วมแรงร่วมใจกับที่
กับชะอม
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ป้าแตน
ไม่ผ่าน
ต้องเป็นขุมทรัพย์สิ
เออ ส่วนนักเบนก็ค่ะ
พี่นัทจะใส่ทำไมหมวกกับย่าอาชีถามจริงไม่ร้อนกันเลยไง
โอ้ยมันได้เสื้อแล้วก็มากับพฤติการผมพร้อมไม่ให้ผมร่วง
โอ้ ยไม่ผมร่วง
แมนยันผมโลนเฮา
สร้างเป็นบาน
ถ้าต้องเอาถุงมาซื้ออย่างนั้น ถุงมาครอบ
เหือมันย่อยวะย่า ผมร่วงกับย่าก็จะ
นั่น
เหงื่อย้อยเป็นไรเขาให้ผมย้อย
ใครถามใครนู่นข้างหลังป้า
เห็นแล้วจะเดินมาก็เมียเขาไม่ให้ถ่ายนะผัวเขาถ่ายเมีย
อืม อันนี้มัน
ไม่เดี๋ยวไปลงดึก
ต้องการอันนี้ไง
เอ้ย มีปัญหา ตอนนี้ก็น้ำพริกไทยภูเริ่มแล้วนะคะตอนนี้ เริ่มแล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทาง นี่วิธีการ
ขนาดพูดไปซอยไปซอยมาก็ใหญ่เหมือนกัน
ใบมะกรูดแล้วก็จะตัดชิดชิดชิด
บางที่มีห้ามีเอาห้าซอยแล้วห้ามีเอาเครื่องปั่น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 นะเพราะมัน
หั่นนี่เลย
ปั่นก็ได้นะพูดถึงอ่ะ
ปั้นก็ได้มันแห้งปั้นแห้งดีเพราะ
เออ
ใบมะกรูดไม่ต้องตากนะเพราะว่าอยากให้มันสดๆตอนที่คั่ว
ว่ามันละได้ละเอียด เพราะว่าเห็นห้างวันนั้นแล้วห้างเราไปตั้มเขาละมือตำไม่เห็น
เออมันละมีแหละได้มันละยาวยาว
เพราะเราจะลงคั่วทีหลังเพื่อน
เพราะเขาเห็นค่อยเอ็นซื้อเขามาขายน่ะ
อืม
หรือหอมแดงใช่ไหมเมเด
เป็นนั่นสั้นๆมาเลย
เออ
ถ้าหอมแดงจะร้องไห้ไปด้วยนะ
ถ้าเราเอาเครื่องปั่นมาปั่นนะพอดีเลย
แต่ว่าเราแช่น้ำแล้วเนาะ
หั่นยังไงอะป้า
หั่นทางยาว
ให้ย่าหั่น
ค่อยน่ะ ว่าจงเชิงนะอยู่นี่น่ะค่อยซอยได้เบิด
ไม่ปั่นไปเลย
ค่อยจะยกเว้นมึงอันเดียวหอมค่อยมีสู้
ปั่นง่ายกว่านะหอมแดง
เวลามันจะไปคั่วยากไง
ไม่ยากมันแบบ
เราคั่วไม่เราคั่วเสร็จแล้วค่อยปั่นเราจะไม่ปั่นตอนคั่วแล้วเพราะว่ามันจะเละไป
ไม่ หนูว่ามันง่ายกว่านะ
สูตรใครอ่ะ
ฮะสูตรพี่เพชร
อันนี้มาทำของใครอ่ะ
ของป้า
ของป้าก็เงียบเลย
อ้าวผิดอีกว้า
ถูกไหม อย่าร้องเลยพี่นัท
นะอย่า
อย่า
ยังไงก็ได้
ร้อง
ร้องเลยถ้าพี่นัทร้องนะวันนี้นะได้ร้องทั้งวัน
ค่ะเอาบางๆก็แล้วกันนะไม่
ร้องทั้งวัน
เอาได้ที่บางได้แต่ไม่ใช่ว่าเอาต้นหรอก เดี๋ยวมันจะจับไม่ถนัด
ไม่ที่บอกให้นี่มันที่ว่าที่หนูทำนะหนูใช้นี่น้ำมัน หนูไม่ได้คั่วนะหนูใช้น้ำมัน
อ๋อแต่นี้เขาไม่ใช้
ปั่น
มันเป็นเมือก
น้ำมัน มันคนละอย่างกัน
คนละแบบ
มันเป็นเจียวบองอันนี้
มันไปคนละสุก
พี่นัทคอยดูก็แล้วกันเพราะว่าสูตรอีสานกับสูตรแบบอื่นพี่นัทก็อาจจะคนละแบบ
ไม่
ยังเถียงอีก
นี่นะคะ
ไม่ใช่พูดให้น้าต่ายฟังสูตรคนอุดร
หอมตะไคร้
มัวแต่ฟังไอ้คนอยู่เยอะมากเนี่ย
เยอะแล้ว
สูตรคนอุดร
มันเป็นน้ำพริกน้ำพริกแต่ว่าคนละอย่าง
เยอะเลยนะคะ
คนละอย่างคนละอย่าง
เตรียมพร้อมกันทุกคนเลย
แจ่วบองคนละอย่าง
อันนี้แจ่วบองอันนั้นเป็นน้ำพริกนะ
คลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับ
แจ่วบองเหมือนกัน
อันนั้นก็แจ่วบองเหรอ
พวกเราได้กลุ่มแม่บ้าน ตอนนี้อยู่หลังบ้านป้าแตน
เออนั่นแหละ โอ้ ยยังไม่ล้างเลยบอกให้ลุงล้างมาแน่
ขอบคุณนะคะ
ก็ทำไมไม่ไปเอาเองผู้ใหญ่จะได้รู้เรื่อง
ปะโทลุงเพชรเอ
จะได้ไม่ต้องบ่น
จะทำ
้ย
เขา
อะไรนะจะทำอะไร
จะตากจะเอามาตากไอ้นี่
จริงๆก็ควบเลยดีกว่าถ้ามันวุ่นวาย
โอ้ถาดนี่เด้ถาดจะเอาไปพึ่งเลย
เออถาดก็ตาก
ถาดนะแตน
ท่านละพึ่งเหรอ
ฮะ อะไรล่ะ
พึ่งนั่นน่ะ
ถาดที่มันเป็น
ถาดแดง เดี๋ยวไปดูกันก่อน
โอ้มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะไม่ถึงเวลาอีกนิดนึง
เออเอาอย่างนี้นึง
เอา9 นาทีแล้วก็โอเคเดี๋ยว ช่วงนี้ก็ตัดลงไลฟ์เอาเองเอาคลิปไปเอง
ให้ลงได้เลยเหรอ
อันนี้ไงปิดท้าย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะวิธีทำ
หั่นหอมถ้าไม่อยากให้ตาแดงก็เอาน้ำ
ปลาร้า
แจ่ว
มาตั้ง
ไทยภูแจ่วบองไทยภู
บอง แจ่วบองไทยภูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแจ่วบองไทยภูด้วยนะคะ
น้ำมาตั้งใส่ถ้วยไว้ข้าง
โอเ
พระมาอยู่ไก่
ขอบคุณค่ะ
ค
ด้วยนี่น่ะ
บ๊ายบาย